สามสองหนึ่ง เออก็โอเคนะผมก็ขอกล่าวสวัสดีสวัสดีกันด้วยนะในเกม Roblox นะไม่ชื่อว่าอ่า Anime Impact นะผมอ่าซึ่งเกมนี้นะผมเป็นเกมใหม่นะผมซึ่งผมไม่แน่ใจนะว่าเป็นเกมแนวอะไรนะผมอ่าซึ่งผมก็เคยเข้ามาครั้งแรกเลยนะผมซึ่งเอ่อหน้าตาเกมก็จะเป็นเอ่อ city แบบนี้เลยนะผมอ่าซึ่งผมไม่แน่ใจนะผมว่าเกมนี้นะผมจะเป็นเกมเอ่ออนิเมะที่เกี่ยวกับเอ่อ Tower Defense หรืออะไรหรือเปล่านะเพราะว่า ผมยังไม่เคยเล่นนะผมอ่าซึ่งเดี๋ยวนะ กดเข้าไปใน unit นะเหมือนเราจะมีตัวละครมากกว่าสี่ตัวด้วยนะผมอ่า ซึ่งเออเราก็จะมา เอ่อ อันนี้ไม่ต้องสนใจนะเพราะว่า ผมเออใส่โค้ดเกมนี้ไปนะผมอ่าซึ่งเข้ามาปุ๊บสามารถใส่โค้ดได้เลยนะผมอ่าซึ่งจะเห็นเพชรผมแล้วก็ตังค์ที่เยอะด้วยนะผมอ่าซึ่งโค้ดใส่ตรงนี้เลยนะซึ่งเดี๋ยวผมก็จะมีแจกโค้ดด้วยนะผมอ่าซึ่งถ้าใครไม่อยากรอโค้ดเนี่ยก็สามารถเอ่อ ผมจะทิ้งโค้ดไว้ใต้คลิปแล้วกันนะผมอ่าซึ่งเกมนี้นะผมจะมีกาชาให้เปิดด้วยนะผมอ่าก็วางมาที่ summon ตรงนี้เลยนะผมแล้วก็ซึ่งนะผมเดี๋ยวเราจะเอ่ม ลองสุ่มไปก่อนสัก สักเอ่อซึ่ง mythic นะผมจะเอ่อสี่ร้อยเลยเหรอ <laughs> โอเคนะเดี๋ยวเราจะลองสุ่มไปสักนิดสักหน่อยดูนะผมอ่าซึ่งเกมนี้นะผมก็ กาชาก็ถือว่าเอ่อ ฟ้าล้วนนะผมอ่าประมาณนั้นเลยแล้วไม่ใช่นะผมอ่าซึ่ง เราสามารถดู rate ได้หรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจเอานี่ไง อืม แล้วเราแล้วเราก็สามารถ auto sell ด้วยนะได้ด้วยนะผมอ่าซึ่งเราจะ auto sell นะแล้วเราก็จะเอ่อ auto legendary น่าจะพอแล้วนะผมอ่าซึ่งเราก็จะลองสุ่ม คือสุ่มรอบเดียวได้เลยนะผมอ่าซึ่งเดี๋ยวเราก็ลองเอาไปกันก่อนแล้วกันนะผมเดี๋ยวเราเอาตัวอะไรอีกดีนะผมเอ่อเอาอิจิโกะไปหนึ่งตัวนะผมแล้วก็ ซากุระมีหน้าที่เอ่อทำอะไรไม่แน่ใจนะผมเอาไปก่อนแล้วกันนะผมแล้วก็เราลองไปเล่นกันเลยนะผมอ่าซึ่ง วิธีการเล่นเนี่ยทำไมเดี๋ยวเกมนี้มีเสียงเพลงหรือเปล่านะผมเอ่อก็โอเคนะผมเอ่อซึ่ง การ warp เกมนี้นะผมเอ่อการวิ่งเร็วเกมนี้ก็ถือว่าเท่มากด้วยนะผมอ่าซึ่งจะเป็นการ warp อย่างนี้เลยนะผมอ่าแล้วก็สามารถ warp ได้รัวๆด้วยนะถือว่าหน้าตาดีเลยทีเดียวนะผมซึ่งเอ่อก็จะเห็นได้นะผมในด่านผมไม่ได้เล่นอะไรเลยนะผมอ่าซึ่งเอ่อเดี๋ยวเราก็จะไปลองเล่นให้ดูสักหนึ่งตาแล้วกันนะผมอ่าโอเคนะผมก็เข้ามาในเกมแล้วนะ เอ๊ะ เกมนี้เนาะเหมือนจะเป็นเกมแนวเอ่อ turn-based นะผมอ่าซึ่ง เดี๋ยวแบบมันก็บอกแล้วว่า Impact นะผมอ่าซึ่งจะมีอะไรเนี่ย Basic Attack แล้วก็ มีเอ่อ เอ่อมีบล็อกมีอะไรเต็มไปหมดนะผมอ่าซึ่งเดี๋ยวเราจะ ลองกดเอ่ออะไรสักอย่างไปก่อนแล้วกันนะผมอ่าซึ่ง ใส่ตัวนี้ เอ๊ะกดไง อ่าฮะ โอเคนะเรา buff damage ไปก่อนนะผมอ่าซึ่งแล้วเธอเราก็โดน stun ไปแล้วนะผมอ่าซึ่ง นี่จะเป็นเอ่อทำไมมันตีแรงจังวะในแต่ละตัว ตีนะครับจะตายนะครับโอเคนะผมซึ่ง basic attack ไปก่อนนะผมอ่า confirm เอออันนี้คือตีหรือยัง Heaven Attack นะผมที่ตัวนี้แล้วกันนะผมซึ่ง ทุบไป ไม่อืมเออ คือว่าตัว Legendary ผมคือว่าเมื่อไหร่มันจะมาครับเนี่ยอุ้ยเหมือนเกมนี้มันจะมีการหลบหลีกด้วยนะผมอ่าซึ่งตะกี้ what ซึ่งตะกี้นะผมอิจิโกะผมนะผมกด หลบได้ด้วยนะผมอ่าซึ่งจะมี item มีบล็อกด้วยนะผมอ่า อ่าบล็อกแล้วกันนะผมลองกดบล็อกดูเออ บล็อกไปทำไมในเมื่อตัวละครเราก็ตายอยู่ดีนะผมอ่าโอเคนะผมซึ่งเออ เราจะกดอันนี้ไปแล้วกันนะผมให้เอ่อตัว Legendary เล่านะผมอ่าแล้วก็ Basic Attack ใส่ตัวอะไรสักตัวแล้วกันนะผม ป้าบ ตอนนี้เราตัดศัตรูไปได้แล้วหนึ่งคนนะผมอ่าซึ่งเออ เหมือนว่าเอ่อถังขยะสีชมพูนะผมจะถึกทนนานมากนะผมอ่า โอเคมี skill heal นะผมอ่าเราจะเอาใส่ตัวนี้แล้วกันนะผม ซึ่งมัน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 กดยังไงวะนะ โอเคนะตอนนี้ปิดไปได้หนึ่งตัวแล้วนะผมซึ่งต่อไปเราจะใช้ท่านี้แล้วกันนะผมอ่าใส่ตัวละครตัวนี้แล้วก็ให้เอ่อ เอ่อเอ่อลืมชื่อเอ่อซากุระนะผมอ่ามาตีตัวนี้นะผมอ่าประมาณนี้เลยนะผม เอออ้าว โอเคไม่เป็นไรนะผมเราจะเหลือเอ่อตัว mythic ของเราที่เลือดไม่แทบไม่ลดเลยนะผมอ่าซึ่งเราจะลองใช้ skill ไปหน่อยแล้วกันนะผมเป็น Guard Breaker นะผมอ่าซึ่งเราใช้ไปดู โอเค เขาสวนมาก่อนนะแล้วแล้วก็เปิด นึกว่าจะนัดเดียวตุย โอเคนะ basic attack ไปปกติเลยนะผมอ่า เหมือนว่าเราจะโดนข้าม turn ไปหนึ่ง turn นะผมแต่ว่าไม่เป็นไรนะผม เราน่าจะไม่ตายหรือเปล่าไม่น่าตายนะผม เดี๋ยวมันข้าม turn ไปกี่ turn อ๋อโอเค นึกว่าข้ามไปหนึ่ง turn แล้วก็ได้เวลาเรียบร้อยนะผมเออก็เป็นอันจบเกมนะผมอันนี้ด่านแรกหรือเปล่านะผมทำไมมันดูยากจังวะนะ โอเคนะเหมือนเราจะได้ของรางวัลมาเป็นอะไรก็ไม่รู้นะผมอ่าซึ่ง โอเคนะผมก็เข้ามากันแล้วนะผมรอบนี้เรามาครบสี่ตัวกันเลยนะผมอ่าซึ่งทางนั้นก็จะมีเอ่อ เดี๋ยวนะมาสองตัวเองแล้ว <laughs> มีนินจาเสียงนะผมอ่าสองคนเลยนะผมเดี๋ยวเราจะ Basic Attack ไปก่อนละกันนะผมอ่าซึ่งใส่ตัวนี้นะผมแล้วก็เอาตัวนี้นะผมไปเอ่อ เพิ่มพลังให้ทีมเราละกันนะผมอ่าซึ่งเพิ่มพลังให้ตัวนู้นเลยนะผมแล้วก็ตัวนี้นะผมใช้ Gatling นะผมไปที่เอ่อตัวตรงกลางแล้วกันนะผมอ่าแล้วก็ซูเกะนะผมใช้เผาไฟนะผมไปที่ตัวตรงกลางเหมือนกันนะผมอ่าซึ่งเราตั้งแบบนี้จะมาดูกันนะผมว่าเออมันจะได้เรื่องหรือเปล่านะผม โอเค เดี๋ยวนะสองตัวก็ตายแล้วเหรอ ป้าบ โอเคนะผมเรียบร้อยแล้วนะไม่จำเป็นต้องโดนตัวเอ่อ regen เราเลยนะผมอ่าซึ่ง เรียบร้อยนะแล้วเราก็ได้ฮิวของซากุระมาด้วยนะผมอ่าซึ่งเราก็จะจบจัง ไวเลยนะผมอ่าแล้วก็โอเค Basic Attack ไปนะผมเพราะว่าเกมนี้เหมือนจะจบแล้วนะครับผมอ่า ซึ่งเหมือนตัวละครลูฟี่เนี่ยเอ่อผมแนะนำพอสมควรเลยนะเพราะว่ามันตีรัวมากนะผมโอเค เดี๋ยวนะ ยังไม่จบอีกเหรอ เออเราใช้ โอเคนะรอบนี้จะมาดูกันนะว่ามันจะได้เรื่องหรือเปล่านะก็ตอนแรกนะเผาไฟไปก่อนนะแล้วก็ตามไปฟันต่อนะก็ยังไม่ตายนะแล้วก็ต่อด้วยลูฟี่หรือเปล่าเรียบร้อยนะผมอ่าซึ่งสามารถปิดตัวละครหนึ่งไปได้เลยนะผมอ่าซึ่ง ซากุระนะผมว้าไปแล้วก็ยังไม่ตายนะผมอ่าซึ่งเราจะใช้ชิโดรินะผมซึ่งมันน่าจะเอ่อเป็นสายฟ้านะผมอ่าถ้าในเนื้อเรื่องนะผมอ่าโอเคแล้วก็ทำการกดตีปกติไปเลยนะเพราะตัวนี้น่าจะเป็นตัว stage สุดท้ายแล้วนะก็ ทำไมมันตีแรงจังเลยนะ โอเคนะผมก็ถือว่าเกมนี้นะผมทำ ฮะ ยังไม่หมดอีกเหรอ โอเคนะเราก็จะเอาเอ่อ Gatling ไปก่อนละกันนะใส่ตัวตรงกลางเลยนะแล้วก็เอาเอ่ออันนี้นะไปใส่ตัวตรงกลางเหมือนกันนะเพื่อเราจะปิดไปหนึ่งตัวนะแล้วก็เอ่อ buff ได้หรือเปล่านะอ่าซึ่งเรา buff ได้นะเราจะ buff ให้สะ ยังไม่ได้ buff เลย โอเคนะเราใส่ตัวข้างๆไปก่อนละกันนะผมอ่าซึ่ง เล็ง speed damage นะผมแล้วก็เอ่อ เอ๊ะ เอ ซี cooldown นะแต่ไม่เป็นผลหรือเปล่านะผมอ่าซึ่ง เออ ยังไม่ได้ใช้เลยเลยนะผมอ่าซาสึเกะนะผมก็ทำการล่วงไปแล้วนะผมแต่ว่า ทีมเรายังมีอีกสองตัวนะผมเราก็จะปิดตัวนี้ไปแบบสวยๆเลยนะผมอ่าซึ่ง Basic Attack ไม่เอาอันนี้ดีกว่านะผมอ่า ป้าบ ยังไม่ตายนะผมเรียบร้อยนะผมตายหรือเปล่า ยังไม่ตายแล้วก็ยังไม่ตาย สรุปก็ถึกเกินนะผมอ่าโอเคเราใส่บาซูก้าเนี่ยก็น่าจะตุยเยแล้วหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะผมอ่าซึ่ง กดบล็อกไปกันละกันนะผมตุ้มเรียบร้อยนะผมก็ ตุยเยไปแล้วนะผมซึ่งยังไม่จบอีกเราเดี๋ยวนะ โอเคเดี๋ยวเรา เล่นไปก่อนแล้วกันนะผมอ่าซึ่งตีไปก่อนแล้วก็ ตายไปตัวเดียวเลยนะผมแล้วก็เอ่อตัวนี้นะผมตามไปตีนะผมแล้วก็เอ่อสุกุระนะผมมาแล้วก็ต่อไปนะผมจะเป็น ปิดท้ายด้วยซาซุกนะผมอ่าซึ่งเรียบร้อยนะผมแล้วก็ จบเราไปแล้วหรือเปล่านะผมอ่าซึ่งยังไม่จบอีกนะผมอ่าซึ่ง โอเค มันจะจบตอนไหนวะเนี่ย ซึ่งตอนนี้เหมือนจะเป็นของบอสหรือเปล่าเนี่ยไม่แน่ใจนะแต่ว่าเราจะตีตัวนี้เลยนะเหมือนจะมีเลือดเยอะกว่าเพื่อนด้วยนะผมอ่าซึ่งเราจะเน้นไปที่ตัวนี้กันก่อนเลยแล้วกันนะผมอ่าซึ่งตีป้ายแล้วก็อันนี้ก็ตีบอสไปนะผมอ่าซึ่งจะมาดูกันนะว่า จะเข้าหรือเปล่านะผมอ่าเพราะว่าบอสเนี่ยค่อนข้างที่จะมีเลือดเยอะเลยกันทีเดียวนะผมอ่าซึ่งตอนนี้พูดอะไรก็ไม่รู้เรื่องแล้วนะผม แล้วก็ทำการ buff ไปก่อนนะผมแล้วก็เอาลูฟี่เนี่ยมา Gatling gun นะผมใส่ตัวเอ่อตัวเล็กๆตัวนั้นนะผมอ่าซึ่ง เกมนี้ก็ถือว่าเล่นง่ายๆนะผมอ่าใครเล่นได้นะผมหนุ่มเล่นได้ชายเล่นดีนะแต่ว่าในเกมนี้มีโกโจจะดีมากเลยนะผมอ่าซึ่งชิโดริไปปิดบอสสวยๆเรียบร้อยนะผมอ่า extra damage กันเลยทีเดียวนะผมซึ่ง จบเกมกันแล้วนะผมซึ่งก็จะได้ของมาประมาณนี้เลยนะแล้วก็ เอ่อ return to lobby ก่อนละกันนะเพราะว่าคลิปนี้รู้สึกว่าจะอัดค่อนข้างนานเลยทีเดียวนะผมอ่าซึ่ง เห็นว่าผมเล่นสองเกมนะแต่จริงๆผมอัดไปประมาณเอ่อยี่สิบกว่านาทีแล้วนะผมอ่ะ ก็โอเคนะผมก็เป็นไงบ้างนะสำหรับเกมนี้นะผมก็สามารถมาเล่นกันได้นะถือว่าเป็นเกมที่เอ่อค่อนข้างน่าจะสนุกเลยทีเดียวนะเพราะว่าเป็นเกมแนว turn-based นะถ้าใครเบื่อ turn-based เกมในเอ่อข้างนอก Roblox แล้วเนี่ยก็สามารถเข้ามาเล่นใน Roblox ได้นะแล้วก็มีตัวให้สุ่มเยอะแยะเลยนะแล้วก็ตู้ต่อไปเนี่ยผมไม่แน่ใจนะว่าจะเป็นตัวอะไรนะแต่ว่ามีตัวอื่นแน่นอนนะผมอ่าแล้วก็โค้ดนะผมก็จะแจกไว้ใต้คลิปเลยทีเดียวนะผมก็สามารถไปใส่กันได้นะสกิลนี้ขอตัวลาไปก่อนผมบ๊ายครับเสียผม บ๊ายบายจ้า